หุยอันนี้ของชอบเลยทาโกะเป็นทาโกยากิหน้าล้นค่ะทุกคน
ระวังร้อนนะ <laughs> ร้อน <laughs> มีไส้อะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมีปลาหมึกทาโกะ
เอาชุดหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ
85 บาท
เอาชุดหนึ่งค่ะ
โอ้โหดู ชุดละเท่าไหร่นะ
ชุดละ35
โอ้ไม่แพงนะ
85
เอาแปด
85
<laughs> หูฟังบิดแล้ว
หูฟังผิด
ไปลดราคาให้เขาดิ ชุดละ85 บาท
ชุดละ 85 บาท ชุดหนึ่งได้กี่ลูกอ่ะ
6 ลูกได้ชุดหนึ่งได้6ลูกอิ่มนะเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ยเต็มคำเลย
6 ลูก ทำร้อนๆเลยนะคะทุกคนทำสดๆใหม่ๆเลย
อันนี้คือของแท้เลยนะถ้าเป็นทาโกะต้องเป็นหมึกนะ
ใช่ เอาปลาใส่ได้ไหมคะ
<laughs> เอาปลาไหนขอดูปลาหน่อย
นี่เดใส่ปลา ก็นี่จีวา
<laughs>
อาริกาโตโกเซมัส
เดี๋ยวมาเลยซาลังเฮโยมา
ซาลังเฮโย
<laughs> เดี๋ยว ก็ละตีม
เอา
<laughs> มารอกิน
ทาโกยากิ
<laughs> โอ้โหดู อร่อย
อุ้ยอันนี้เยอะมากเลยอ่ะโอ้ใส่สาหร่ายด้วย
โอ้ยสาหร่ายเต็มเลย
อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ทาโกยากิเราโหได้เยอะมากค่ะล้นเลย
เอ้ย
มากินทาโกยากิกันค่ะทุกคน
feel ญี่ปุ่นเลยเห็นไหมไฟข้างหลังนี่เหมาะมากเลยไปยังไง ร้อน <laughs> ร้อน เออ ร้อนไหม <laughs> ทาโกะเป็นไงบ้าง
โออิชิ
โอ้ยชิ
อร่อย
และร้อนด้วย
ร้อนด้วย
<laughs> ทำสดจริงๆ
ดูสาหร่ายล้นเลย
<laughs>
ล้นหน้าล้นเลย เป็นทาโกยากิหน้าล้นค่ะทุกคน
<laughs> เนี่ยเหมือนกินที่ญี่ปุ่นเลยนะดูไฟด้านหลังเนี่ย เป็นโคมไฟญี่ปุ่นนะระวังร้อนนะ <laughs> เออเป็นไงโออิชิ
เฮ้ย
<laughs> ร้อน <laughs>
ไม่ใช่ค่ะ